สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะจ้า เช้าวันจันทร์ที่ 31 มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนแล้วเนาะ มื้อนี้ล่ะเป็นมื้อที่จะได้เบี้ยขยัน เพราะว่าเฮ็ดงานฮอดสิ้นเดือนเนาะจ้า มุ่ยก็กินข้าวแล้ว บางโรงงานเพิ่นก็มีข้าวเลี้ยงเนาะ บางโรงงานเพิ่นก็บ่มีข้าวเลี้ยง ซื้อเอา แต่ก็มีรถรับส่ง เฮ็ดงานโรงงานก็ดีคือกันเนาะจ้า ดีคือกัน <laughs> มีโอเฮ็ด แต่ว่าเทศกาลก็บ่ค่อยได้กลับบ้านดอก ก็เฮ็ดโอเนาะจ้า คือกันกับเฮ็ดงานห้างล่ะ เฮ็ดงานหยังก็ดีเบิดล่ะเนาะจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 31 เนาะ มื้ออื่นก็เลขออก มุ่ยก็สิมาเว้าเรื่องซื้อเลขแหน่ บางคนก็ซื้อจนคือว่าทุ่มสุดๆ เป็นหนี้ก็คือเป็นหนี้เนาะจ้า ก็คือว่าถ้าถืกนี่ก็ฉันก็จะรวย แต่ว่าถ้าบ่ถืก ฉันก็จะเป็นหนี้ต่อไป อันนั้นเพิ่นยอมทุ่มเนาะ แต่ว่าเป็นหนี้แล้วหามาใช้เขาก็บ่ว่าดอก แต่ว่าเป็นหนี้แล้ว แล้วแต่ เดี๋ยวมียามใดค่อยให้ อันนี้ก็บ่แม่นเนาะจ้า มันบ่ถืกเนาะ เขาสิสาปสิแช่งหั้นล่ะ ซื้อเลขก็ซื้อเอาพอประมาณเนาะจ้า พอคิดว่าเฮาสิสามารถใช้หนี้เขาได้ มันก็บ่เดือดร้อน มันบ่ผิดกันพร้อม มันผิดกันพร้อม บางเทื่อหมู่กันนี่ล่ะ ซื้อนำกันก็บ่จ่าย มันก็ผิดกันเนาะจ้า อันนี้มุ่ยเอามาเว้าสู่ฟังซื่อ เพราะว่าบางคนซื้อก็ซื้อหลายอีหลี ซื้อเงินกินข้าวเอาไว้กินข้าวแหน่จ้า ซื้อแต่เลขหลาย ซื้อเลขเบิด ยามซื้อเลขจักเอาเงินมาแต่ไส จกออกจกออก บัดยามซื้อข้าวกินกับหยัง กินกับแจ่วกับหยัง เพราะฉะนั้นก็ซื้อให้พอดีพอดีแล้วจ้า ซื้อเอาตามกำลังเจ้าของ อย่าไปหาหยิบยืมมาซื้อ เคยเห็นไปหยิบยืมมาซื้อแล้วก็ยามใช้ก็บ่ใคร่อยากใช้ก็มี คันว่ามีกำลังซื้อเท่าใดก็ส่ำนั้นเนาะจ้า ว่างวดนี้เลขดังตัวใด ดังตัวใด ผู้ใดซื้อหลายเอานำเขาเบิด จั่งซั้นก็บ่แม่นเนาะ ซื้อเอาตัวที่เฮามักเน้นๆ จักตัวหนึ่ง หรือว่าเฮาฝันได้ดี เฮาก็เอาเนาะ เฮาก็ซื้อเอา บ่แม่นว่าไผได้เลขดังมาซื้อดาเบิด แบบนั้นเป็นหนี้เด้อจ้า เป็นหนี้นะ สิบอกให้จ้า มุ่ยก็มาสวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ มื้อวานนี่ก็ไปย่างตลาดแล้วจ้า ที่ถ่ายให้เบิ่งล่ะ บ่ได้หยัง <laughs> คันว่าเศรษฐกิจบ่ดี คนก็หลายหลายเด้อจ้า แม่นแท้ร้านอาหารนี่คนหลายคักล่ะ มื้ออื่นกะนี่ล่ะ หวังเพิ่งดวงเนาะ อาจจะซื้อจักงวดละ 300 500 ก็พอ พอได้วัดดวงเนาะจ้า ลอตเตอรี่จักใบก็พอ บ่แน่ดอก ลอตเตอรี่ใบเดียว คันคนมันสิถืกมันก็สิเป็นเศรษฐีเนาะจ้า ล่ะ คุยกันตอนเช้าๆ เนาะ วันละ 5 นาทีก็พอล่ะ มุ่ยว่าสิไปถ่ายดอกไม้ให้เบิ่ง ซึ่งมุ่ยบ่รู้ว่ามันชื่อหยัง แต่มุ่ยก็เลยไปค้นหา มันชื่อว่าดอกนีออน เออ ดอกนีออน เดี๋ยวมื้อหลังมุ่ยสิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้า ล่ะ จั่งใดกะ คนใช้แรงงาน คนทำงานก็ให้มีกำลังใจสู้ๆ เนาะ หั่นล่ะ มุ่ยกะสิไปเฮ็ดงานคือกัน กินกาแฟเนาะจ้า <coughs> ขอให้ทุกคนโชคดีวันจันทร์ <laughs> บ๊ายบาย